สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์นะคะ หลังจากที่ช่องอาทิตย์สบายใจนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปในร้านค้านานๆมากแล้วค่ะ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามและยังรับชมคลิปอยู่นะคะ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วค่ะ กลับมาอัดคลิปลงวิดีโอช่องเอาที่สบายใจอีกแล้วนะคะ ช่องเราก็เปิดร้านเกี่ยวกับร้านขายของชำค่ะนะคะ ก็เป็นร้านค้าที่ร่วมโครงการบัตรประชารัฐด้วยนะคะ ก็คือเป็นร้านธงฟ้านั่นเองนะคะ ฝั่งที่เราถ่ายอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของชำนะคะ ส่วนของชำนะคะ ค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆเดินชมร้านนะคะ ร้านก็ไม่ใหญ่นะคะ ก็เป็นร้านขนาด ขนาดเล็กก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าร้านเราเป็นร้านธรรมดานะคะ บริหารเองค่ะ เป็นบริหาร ร้านบริหารเองจัดการเองทำทุกอย่างเลย ไม่มีลูกน้องนะคะ แม้กระทั่งการยื่นบัญชีส่งสรรพากรนะคะ ก็ทำเองค่ะ ไม่ได้จ้างสำนักงานบัญชีนะคะ เพราะว่าร้านเราไม่ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ซูเปอร์นะคะ ไม่ใช่ระดับซูเปอร์ เป็นร้านค้าบุคคลธรรมดานะคะ ร้านเราก็จะมีสินค้าการเกษตรด้วยค่ะ ก็จะมีพวกข้าวสารนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสินค้าการเกษตรนะคะ ก็คือเป็นข้าวสารนะคะ ข้าวสารหัวอาหารนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เราก็จะแยกกันนะคะ สองห้องนะคะ สินค้าฝั่งนี้ก็จะสินค้าโนแวตนะคะ เป็นสินค้าโนแวตนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เวลาเราทำบัญชีเราก็จะทำแยกนะคะ ฝั่งนี้สินค้าจดแวตทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งของชำนะคะ อ่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องบัตรด้วยนะคะ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์เราก็จะได้ใช้บัตรอีกหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อนๆ ใช้บัตรอีกหนึ่งเดือน วงเงินก็ยังเป็นสองร้อยและสามร้อยนะคะ ไม่มีส่วนเพิ่มนะคะ น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราคิดว่าเดือนมกราเป็นเดือนสุดท้ายเนาะ ตามที่เราติดตามข่าวสุดท้ายก็ ก็ยัง ก็ยังไม่สุดท้ายนะคะ ก็เลยเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแน่ๆเลยนะคะ น่าจะสุดท้ายแน่ๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า อ่าช่องใหญ่ๆก็ประกาศข่าวออกมาหลายช่องแล้วนะคะ ก็ เตรียมดู คนที่จะได้ ไปต่อหรือจะพอ แค่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพื่อนๆ ก็ เป็นกำลังใจนะคะ เอาอะไรครับผม
ซื้อน้ำแดง สิบบาท
ก็ขอให้ ทุกคนโชคดีนะคะ บัตร รอบใหม่นี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปต่อหรือยังไงนะคะ ยังไงก็ถึงไม่ได้ไปต่อก็สู้ๆนะคะ ตั้งใจทำมาหากินนะคะ ค่ะ ก็ประหยัดนะคะ เพราะทุกวันนี้ของขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ สินค้าตัวไหนยังไม่ขึ้นก็ทยอยขึ้นกันนะคะ ก็ไม่รู้จะทำไงร้านค้าก็ เพลียแล้วค่ะ เพลียกับราคาของ <laughs> ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ยัง ไม่มีอะไรนะคะ ยังอยู่แบบ เงียบๆอยู่ค่ะ นะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง ก็ยังอยู่แบบเงียบๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและรับชมนะคะ ช่อง YouTube เอาที่สบายใจนะคะ เป็นร้านขายของชำนี่แหละค่ะ ก็จะมา ถ่ายแล้วก็พูดอะไรให้ฟังประมาณนี้แหละค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ